มาสวนหน่อไม้มาอีกแล้วนะครับ มาดูหน่อไม้นะครับ หลังจากที่นู่นแหละครับ ตั้งแต่ฝนแรกมานะครับ ก็มาดูอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาใหม่นะครับ มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเลยนะครับ ไปดูกันเถอะ หน่อไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ที่บอกนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับกอเนาะห้าสิบกอแต่ว่าก็ ไม่รู้เหลือเท่าไหร่หรอกไม่ได้นับแล้วนะครับ ผมก็ตอนนี้เนี่ยครับนี่ ก็สูงใหญ่เลยนะครับ มีอยู่ สองพัน นะครับ มีไผ่เลี้ยงสามฤดูกับไผ่กิมซุงนะครับผม นี่ครับผม หน่อสูงแล้วนะครับนี่ สูงแล้วกิมซุงแล้วครับหนุนขึ้นขนาดนั้นแล้วหนุน <laughs> ไม่มาสักทีนะครับผม ที่จริงหน่อ เล็กๆไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ หน่อใหญ่เลยนะครับสองหน่อขึ้นไปเรียบร้อย ตรงนี้ก็มีอยู่นะครับหนึ่งหน่อนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับผม นี่ครับนี่ก็มีอีกสองหน่อนะครับผมนี่ได้อยู่นะครับนี่ หน่อเดี๋ยวเขามาขุดเอานะครับตอนนี้เอาไว้ก่อน มาดูก่อน ก็ได้อยู่ครับนี่ตัวนี้ก็ได้ โอ้อีกหน่อหนึ่งครับผมนี่กิมซุงนะครับผมได้อยู่ นะครับนี่กำลังโผล่ก็มีนี่ครับนี่ อยู่ครับก็มีน่าจะมีทุกกอนะครับแต่ว่ากอละหน่อสองหน่อ หน่อเล็กอยู่นะครับผม ยังไม่โตนะครับแต่ไม้มัน ดูแก่แล้วเราต้องมาสางกอออกก่อนนะครับเพราะว่ากอมัน โอ้นั่น <laughs> หน่อสูงเลยโอ้ มาไม่ทันหน่อสูงแล้วครับยังไม่เอาเลย คงต้องปล่อยเป็นต้นของปีต่อไป นี่ไงครับหน่อที่ยังไม่โตเยอะนะครับเท่านี้ นี่ก็ได้อยู่นะครับโอ้โอเคเลยเดี๋ยวครับค่อยมาเอาครับ เนาะนี่ครับผมไม่สูงมาก มีนี่หนึ่งหน่อครับผมได้อยู่นะครับนี่ ตัวนี้อีกหนึ่งโอเคยังมีอยู่ครับได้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 นี่กำลังออกเล็กๆก็มีนี่ครับกำลังแตกก็มีเลยนี่ครับผม ด้วยนี่ก็ได้ครับ นี่ก็ขึ้นสูงแล้วนี่นะครับไม่ค่อยได้มาเอาเนาะ มีอยู่นะครับแต่ไม่ไม่ค่อยได้มานะครับก็เลยสูงนะครับ นี่อีกหนอหนึ่งนะครับนี่ ว่านะครับมีทุกกอนะครับเพราะว่า เขากำลังออกมานะครับ หน่อเล็กๆก็ยังมีนะครับนี่ นี่กอนี้ก็เห็นหน่อเล็กๆนะครับ กอนี้ก็มี หนึ่งหน่อนะครับ แล้วก็ <laughs> โอ้สูงแล้วนี่ครับผมโอ้ ไม่มาเอาง่าย หน่อเลยนี่โอ้มีเยอะอยู่นะครับ น่าจะมีทุกกอ กอนี้ก็นู่นแล้วครับ สูงแล้วนะครับนี่ น่าจะมีทุกกอเลยนะครับ แต่ไม่ได้เข้าดูหมดเพราะว่ามืดค่ำแล้ว <laughs> มาค่ำครับ ตัวนี้ก็มีนะครับ โอ้โหนั่นนะครับผม แต่ละกอก็มีนะ เยอะอยู่นะครับ ประมาณข้างในเข้ามาข้างในก็จะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไป ลึก นี้ก็มีหนึ่งหนอสอง สองหน่อนี่นะครับผม แล้วก็หน่อนั้นสามหน่อเห็นไหมครับโอ้มีทุกกอจริงๆก็ละเล็กละน้อย นี่หน่อไม้เลี้ยงนะครับ เลี้ยงสามฤดูนะครับ นี่มีนะครับหน่อ นี่หนึ่งหน่อนี่นะครับผม มีหน่อเล็กๆด้วยหน่อนั้นนะครับ แล้วก็หน่อนี้นี่ หน่อนี้นะครับเนี่ย นี่หน่อนี้นะครับมี ทุกต้นแหละครับทุกกอนี่ครับ อันนี้ก็อีก หน่อหนึ่งก็สูงหน่อยนะครับ ตัวนี้นี่ครับสูง เล็กๆนี่ก็กำลังแตกนี่นี่หน่อหนึ่งนี่ครับ นี่ก็เล็กๆนี่ก็มีไผ่นี้นะครับไผ่เลี้ยงนี่หน่อเขา นะครับ ยัง ไม่ลึกยังไม่ยังไม่โตเต็มที่นะครับ นะครับนี่หน่อเขานะครับนี่ กอและหน่อสองหน่อไป โอเคนะครับ ผมก็มีเยอะอยู่นะครับ น่าจะมีทุกกอนะครับ ฉะนั้นก็คง มา เอาวันหลังก็ได้นะครับ วันนี้มาดูก่อนนะครับ ไม่ได้อุปกรณ์อย่างอื่นมาเลยนะครับ มาแต่ตัวกับโทรศัพท์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ ผมขอบคุณครับผม